วันนี้เป็นการชิมผลไม้ที่ผมปลูกเองนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอ่ยซึ่งวันนี้ผมจะมีเครื่องวัดความหวานด้วยนะครับเมลอนของผมนะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพอดีผมเห็นลูกนึงนะครับมีรอยบาดแผลเชื้อราไม่สามารถขายได้นะครับจะนำมาเทสหวานก่อนถ้าย้อนกลับไปนะครับด้วยไม่มีเวลาช่วงนี้ก็เรียนหนักด้วยนะครับทั้งทำงานแต่ว่าเราก็เสียดายของนะครับเราจึงฟื้นฟูกลับมาทำให้เขาสามารถได้ผลผลิตนะครับก็ต้องใช้พลังกายพลังใจนะครับในการฟื้นฟูผมก็แบ่งเวลามาทำนะครับจนเสร็จตามภาพนะครับและหลังจากนั้นต้องมีขั้นตอนการแขวนผลนะครับเพราะว่าเขาต้องลอยองค์หลงครับ ผลนี้ผิวมีตำหนินะครับทางสวนจะไม่ขายแต่ว่าข้างในนะครับก็ยังสามารถบริโภคได้นำไปกินได้เนาะและผมจะถือโอกาสนะครับวัดความหวานก่อนเก็บเกี่ยว 1-2 วันนะครับวิธีการตรวจสอบก็ทำได้ง่ายๆนะครับโดยเราจะนำเนื้อตรงกลางนะครับเป็นค่าเฉลี่ยของความหวานเราก็จะมาใส่เครื่องวัดนะครับแล้วก็ส่องดูว่าได้กี่องศาบิกครับเป็นการปลูกพืชโดยใช้สารธรรมชาตินะครับโดยไม่มีสารเคมีพอชิมแล้วก็สดชื่นนะครับมีความหวานที่น่าพอใจครับดูแลน้อยแต่ก็หวานได้ครับ เมลอนอินทรีย์กลมกล่อมมากครับ